สวัสดีค่ะ น้องอุ้มสาวน้อยลุยเกษตรนะคะ น้องอุ้มกำลังอยู่กับพี่พรเทพโสพลเจ้าของสวนปาล์ม100
พรเทพโสพล
ไร่นะคะ ฟังไม่ผิดนะคะ100 ไร่ แต่พื้นที่ที่พี่โสพลพี่
พรเทพ
พรเทพเนี่ยได้ใช้ ในช่วงแรกของ 4Tree ก็คือ 21 ไร่ทดลองก่อน
21 ไร่กับ 28 ไร่
โอ้สองแปลง
สองแปลงพร้อมกัน
ค่ะแล้วการเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังหน่อย
ก็การเปลี่ยนแปลงก็ ครั้งแรกมันจะไม่เห็นอะไรนะเราเมื่อฉีดน้ำธรรมดาเนี่ยนะ
ค่ะ
พอครั้งที่สองทางทุกทางทุกต้นเลยมันจะเริ่มเขียว
เริ่มเขียวขึ้น
นะที่เริ่มเขียวแล้วก็สลับขาว
อ่า
สลับทางเขียวสลับขาวหมายถึงความสมบูรณ์ แต่แล้วหลังจากเดือนที่3ผ่านไปทางจะแผ่หมดเลยทุกต้นเลยแผ่หมด
พร้อมที่จะ
พอที่จะออกลูก
ออกลูกแล้วนะคะ
ทีนี้พอทางแผ่ออกลูกลูกที่ออกมา มันจะออกมารอบคอเลยเหมือนปาล์ม8 ปี 9 ปีอ่ะ
คือตอนนี้แปลงที่พี่ไปฉีดเนี่ยคืออายุ 17 ปีทั้งสองแปลงเลยไหมคะ
17 ปี ไม่ดิไอ้แปลงหนึ่ง3 ปีกับ 2 ปี
อ๋อ 3 ปี 2 ปีแต่แปลงที่เราต้องเรียกว่าให้ผลลัพธ์ที่เกินคาดก็คือแปลงอายุ 17 ปีแล้วการฉีดเนี่ยปกติถ้าต้นที่เราฉีดใบถึงหรือว่าเข้าคอปาล์มถึงเราฉีดอย่างนั้นถูกไหมคะ
ไอ้ต้นเล็กนะปาล์มเล็ก3
แต่ต้น
ปีกับ2 ปีนี่มันจะเห็นผลเร็วกว่าปาล์มใหญ่เพราะมันดูดซึมเร็ว
อ่า ดูดซึมเร็วมันได้ทางใบเลยเดี๋ยวนั้นตอนนั้น
แล้วเราว่า 2 ครั้งนี่จะเห็นทางแผลและปาล์มเล็ก
ค่ะแต่ต้น 17 ปีเราอาศัยการผสม
จะ
2 ช้อนป่าต่อน้ำ 20 ลิตรฉีดลงไปที่โคนนะคะซึ่ง21 ไร่นี่ประมาณกี่ต้นคะ เห็นไหมคะ
21 ไร่ประมาณ450 ต้น
450 ต้นแต่ผลลัพธ์จากการฉีด 3 ครั้งนี้รู้เรื่องแล้ว
รู้เรื่องแล้วรู้เรื่อง
ก็ณ ปัจจุบันเนี่ยพี่ใช้ฉีดมาต่อเนื่องเดือนละครั้ง 9 เดือนถูกต้องไหมคะ
9 เดือนนะ
9 เดือนละผลลัพธ์ที่ได้ณปัจจุบันคือ 3 ตัน
3 ตันกว่า
4
3 ตัน 4
จากเดิมๆที่ได้แค่ประมาณ 300-400 กิโลเท่านั้นเองนะทั้ง 21 ไร่งั้นวันนี้ต้องยอมรับประสิทธิภาพของโฟร์ทรีมากๆ
ก็เป็น อะไรก็เรียกออร์แกนิกชั้นหนึ่งของอิสราเอลไม่ใช่ของบ้านเราแต่มันเชื่อถือได้ตรงนี้นะ
ค่ะค่ะด้วยประสบการณ์ตรงต้องบอกว่าปราบเซียนเลยนะคะยอมรับแบบศิโรราบ
ยอมรับเลยว่าผมจะต้องใช้ต่อเนื่องตลอดนะ
ค่ะนี่คือไม่ได้ใส่ปุ๋ยทางดินเลยนะคะ
ยังเลยตอนนี้ยัง 8 9 เดือนไม่ได้ใส่เนี่ย
9 เดือนที่ผ่านมาโฟร์ทรีล้วนๆ โอ้โห ก่อนที่จะเปิดใจถามจริง ใช้เวลานานไหมคะโฟร์ทรีเนี่ย ก่อนที่จะเปิดใจใช้เพราะเรามีความรู้เยอะมีประสบการณ์สูง
ไม่ก็ ครูจอยมาแนะนำผมก็เอาดิ
ด้วยสายสัมพันธ์กับครูจอยนะคะ
ก็ เพราะผมก็ มีความชำนาญเรื่องปาล์มเนี่ยผมทำมา30 กว่าปีแล้ว ปลูกจนล้มปลูกใหม่แล้ว
อ๋อ
ก็พอรู้ว่าใส่ปุ๋ยอะไรรู้ว่าอาจารย์อะไรด็อกเตอร์อะไรมาแนะนำหลายอย่างเนี่ยก็ไม่ได้เรื่อง
ค่ะ ค่ะ แต่วันนี้พอเจอโฟร์ทรีเป็นไงคะยอมรับหมดหัวใจ
ก็ยอมรับนะว่าต้องใช้เรื่อยๆ
ใช่
<laughs> เดือนละครั้งอย่างนี้ก็ถูกมากนะไม่แพงเฉลี่ยต้นละบาท40เอง
ได้ ค่ะโอเคเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องขอบคุณประสบการณ์ตรงนะคะจากที่เพราะว่าวันนี้อยู่กับเกษตรกรตัวจริงเสียงจริงนะคะแล้วก็
ต้นละบาท 40เอง
จะได้แบ่งปันวิดีโอนี้ไปยังเพื่อนเกษตรกรต่อไปนะคะ
ครับถ้าใครสนใจอยากไปดูของจริงก็เชิญครับที่สวนผมได้ทุกวันเวลา
ค่ะ ชื่อสวน
ชื่อสวนลุงจี๊ดลุงจี๊ด
ค่ะสวนลุงจี๊ดนะคะอยู่ที่อำเภอ
อำเภอพระแสง
พระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีสำหรับวันนี้น้องอุ้มสาวน้อยเกษตรและพี่ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
จังหวัดสุราษฎร์ธานี